อ่ะ นี่ครับเคลียร์ เรียบร้อยแล้วเอาขยะอะไรออกหมดแล้วโอ้โหรูปรถทรงสวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ยทรงทันสมัยนะครับนะเป็น Honda City ปีไอเนี่ย Honda City เดี๋ยวมาดูกันดูครับชม นี่ Honda City รุ่นนี้ครับ นี่ รุ่น NXI นะ โอ้โหแจ๋วเลยครับทรงสวยครับเนี่ย มาชมดูมาเผื่อใครจะชอบนะเป็นทรงรถใช้งานนะรถใช้งาน รถใช้งานไม่มีเกครับนะ รถใช้งานเป็นรถครอบครัวก็ได้รถวัยรุ่นก็ได้นะ โอ้ เดี๋ยวเรามาชมดูนี่เรามาดูโอ้แจ๋วเลย มีล้อแม็กก็ล้อแม็กใส่ล้อแม็กไว้นะต้องไปตกแต่งนิดหน่อยครับนะทำสีทำอะไรนะ สีไม่มีสนิมก็ยังไม่ขึ้นสนิมครับนะ นี่ครับ ที่ปัดน้ำฝน นะเดี๋ยวต้องมาล้างอีกทีนะนั่นต้องทำความสะอาดล้างอีกทีต้องค่อยๆล้างครับนะ แล้วก็ลองเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูให้เครื่องดูเครื่อง นะมาเปิดดูเครื่องกันนะว่าเป็นไง นี่เลยเปิดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะลองดูก่อนนะ นี่ตัวนี้ตัวดึง เปิดหน้ากระโปรงโอ้โหแข็งเลยโอ้ เปิดได้ดึงได้ ไม่รู้ออกว่ะดู ไปดูก่อนนะ นี่ประตูปิดได้นะ เปิดหน้าได้เครื่องได้ป่ะ นี่ครับ เอ้า ยังได้ครับ ยังได้ครับนี่ มันเปิดได้ครับโอ้ นี่ครับสภาพ โอ้ โอ้โหเต็มที่เลย เดี๋ยวนี้เอาไม้เอานี่เหล็กนี่ติดก่อน ค้ำก่อนนะนี่ ค้ำจุดนี้ก่อนนะนี่ นี่อ้าวโอ้โห นี่ครับสภาพนะ มีหม้อแบตมีอะไรเรียบร้อยเลย มีเรียบร้อยเลยเครื่อง นะแต่ว่าต้องทำความสะอาดในเครื่องอีกทีนะ โอ้โหจอดนานมาก นี่สภาพเลยดู โอ้โหนี่ครับนี่ สภาพเปิดเครื่องดูนี่โอ้โหสภาพเครื่องนี่โอ้ โห เต็มที่นะมันล้างหน่อยนี่ เป็นระบบไฟฟ้าครับเนี่ยเครื่องระบบไฟฟ้า เนี่ยดูกันเนี่ยเราไปดูกระโปรงหลังครับเนี่ย เราไปดูกระโปรงหลังเครื่องแน่นเต็มกระจังเลยโอ้โหเครื่องแน่นมากเลย นะ ดูข้างหลัง ดูข้างหลังกระโปรงหลังครับเนี่ย เปิดกระโปรงหลังให้ดู โอ้นี่ครับ โอ้โหแน่นครับกระโปรงหลัง โอ้โห โอ้โหนี่ครับขึ้นแล้ว โอ้ โอ้มีหินทับไปนี่ด้วยนี่ครับกระโปรงหลังนี่ของใส่ของได้เยอะนะ โอ้ จะน่วงเลยสะดวกเลยครับนะ ซื้อกับข้าวครับนะ มาซื้อกับข้าวได้สะดวกเลย อ๋อนี่ปล่อยปิดนี่ไว้ครับ ปิดนี่ไว้กันหนูลงครับนะ กันหนูลงไปแต่มันก็ลงไปจนได้นะเจ้าหนูเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ มียางสแปร์มีอะไรเรียบร้อยครับนะ นี่ครับนี่ครับสภาพ โอ้ นี่ครับ โอ้เต็มเลย นะกระโปรงหน้ากระโปรงหลังครับนะ เดี๋ยวดูสภาพเนี่ย โอ้ ต้องมาทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะได้เลยนะโอเคนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะถ้ามาชมดู นะ ถ้าใครว่างก็มาเที่ยวชมได้นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวล้างค่อยๆทำความสะอาดไปด้วย นะ โอเคโอ้เยี่ยมเลย นะ นะ นะยังเปิดได้นะโอ้ยังไม่ขึ้นสนิมครับนะนะโอเคนะโอ้เยี่ยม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 นะเดี๋ยวเคลียร์พื้นเคลียร์อีกนิดหน่อยนะแล้วก็ได้แล้วนะ นะกวาดขยะนะนะโอเคนะเยี่ยมนะ นะอยากจะไปมาเที่ยวชมได้นะ สวยครับนะ รถสวยครับรถครอบครัวครับ ทรงยังสวยนะส่วนฮอนด้านี่ รถฮอนด้านี่ทรงสวย นะนะโอเคครับนะ